สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมFC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ เย็นๆวันอาทิตย์ครับผม ต้องขอบคุณลูกค้าจากกันทรวิชัยมากๆนะครับ วันนี้นำเจ้า Revo 4 ประตูนะครับ ตัว Prerunner นะครับ รถใหม่ป้ายแดงครับคันนี้ รอๆ เดี๋ยวพามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่งาน ราวหลังคานะครับ ติดกาว 3M นะครับ ตัวนี้นะครับเข้ากับตัวรถนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ ทนทานนะครับ อายุการใช้งาน 5 ปีขึ้นไปนะครับ ชิ้นต่อไปเป็น roll bar ของ TTY นะครับ เจ้าเดียวกับ TWI นะครับ ตัวนี้ roll bar เข้ารูปนะครับ พร้อมด้วยไฟเบรกหลังนะครับ ตัวนี้มีไฟเบรกด้วย ส่วนวิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้นัทรีเวทนะครับ การติดตั้งสวยงามไม่ทำให้กระบะแตกร้าวนะครับ มาต่อกันที่ชิ้นต่อไป ตัวนี้เป็นกันชนท้ายนะครับ รถใหม่ป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ลากได้ 3 ตันนะครับ ทางร้านแถมห่วงโอเมก้า5/8 สีแดงให้ 1 คู่นะครับ พร้อมด้วยลูกยางกันกระแทกนะครับ เสียงจะได้ไม่ดังนะครับ เวลาขับขี่นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจอุป